สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง kawtoo1chanal วันนี้เราก็จะมา เล่น map ที่เหมือน map บรูคแฮปเวนมาก นี่คือ map บรูคแฮปเวนหรือบรูคแฮปเวนนั่นแหละ แล้วก็ map นี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน map กันเลยนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเค ก่อนที่เราจะมาถ่ายเนี่ย เราก็ได้ไป ดู ไอ้นั่นเลยนะคะ เราได้เข้าไปดูแล้วนะคะ โอเค รอนะคะ รอ นี่นะคะ เป็น map ที่เหมือน map บรูคแฮปเวนมาก หรือเว่นนั่นแหละ นะคะ ดูให้หมดดู เหมือนมาก แต่ที่ไม่เหมือนก็คือห้างไม่เหมือน อะไรอีกเนี่ย บางคนก็ตัวเล็ก บางคนก็ตัวใหญ่เนาะ มันคือยังไงหรอก มันเล่นยังไงไม่รู้นะคะ เนี่ย นี่ อันนี้ไม่เหมือน ตัวเนี้ยไม่มีไอ้นั้น มันเป็นแมป บูแคปเวน แต่ว่าทำไมถึงมันต้องเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ ไม่เข้าใจ เอ้า ตัวเล็กเฉยเลยว่ะ ตัวเราก็จะใหญ่ขึ้น โอ้ยอย่าสิอย่าไปคนเดียวดิ โอเคนะคะ ก็จะแบบเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเรา ขอไปดูตรงนั้นนะคะ อุ้ยตรงนั้นเป็นโรงแรมนะคะ เป็นโรงแรมหรือบ้านเช่าไม่รู้เพื่อนเราเรียกว่าบ้านเช่า แต่เราเรียกว่าโรงแรมนะคะ เอ้า มีโหลดความอยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ย มีธนาคารมีอะไร แถวแถวตรงนี้เหมือนมาก แต่ว่าไอ้ตรงรถอะเหมือนเลโก้ เอ้า ไม่มีตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ไม่มี ไม่เหมือน ไม่มีน้ำนะคะ เห็นไหมไม่มีน้ำนะคะ ห้างเหมือนบรูคแฮปเว่นมาก มีครบทุกอย่าง แต่ว่าเขาอาจจะแบบ ไม่ได้อัปเดตนะคะ น่าจะเป็นแมปเก่า นี่นะคะ ตรงนั้นก็ไม่มีนะคะ ตรงนั้นก็ไม่อัปเดตเหมือนตามเขานะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนหมู่บ้านกัน ว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ยเดินช้าเทวะ เดินสา โอเค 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 เร็วๆ โอเค โอเคแล้วเนี่ย อุ๊ย อะไรเนี่ย มีตรงนี้ด้วยอ่ะ โอ๊ย คืองงมาก พวกมันทำอะไรกันอะ เออเนาะเราเอาท่าเต้นมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าพาดูในห้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้ช่อง kawtoo1chanal ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ